โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตี 1:45ดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับเอซีมิลานรองจ่าฝูงเจอกับอินเตอร์มิลานจ่าฝูงว่าที่แชมป์นะครับเอซีมิลาน 69 แต้มจากการชนะ 21 เสมอ 6 แพ้ 5 เกมล่าสุดในลีกบุกเสมอซาสซูโลมา 3-3 นะครับล่าสุดลงเล่นยูโรปาลีกบุกแพ้โรม่า 1-2 ตกรอบ 8 ทีมนะครับตัวหลักๆเนี่ยแน่นอนครับไม่มีมาลิกเทียวติดโทษแบนนะครับซีมงเคียกับคารูรูก็ยังเจ็บประตูจะเป็นไมค์เมยองครับแนวรับก็มาเตโอกับเบียกับฟิกาโยโทโบรินะครับด้านกลางอิสเปลเบนเนแซแน่ครับแนวรุกก็คริสเตียนภูริสิตลูเบนลอฟตัสชีกลาเฟลเลอาของหน้าเป็นโอลิเวียชีรูนะครับเจอกับอินเตอร์มิลาน 83 แต้มจากการชนะ 26 เสมอ 5 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกายารีมา 2-2 นะครับซิโมเน่อินซากี้มีทีมที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าได้เบนจาแบงปาวากับเลาตาโร่พ้นแบนด้วยครับประตูจะเป็นยานซอมเมอร์เบนจาแบงปาวาได้เล่นนะครับที่เหลือเกมรับก็อาซาบี้กับบาสโตนี่เป็นแกนหลักวิงสองข้างก็เป็นดาเมียนกับดีมาโก้นะครับด้านกลางนั่นปึกครับนิโคโลบาเลล่าเฮนริกมาคิทายานฮาคารชานาโดกลูนะครับและคู่หน้าเลาตาโรมาติเนสพ้นแบนกลับมายืนคู่กับมาคุสตูรามครับนัดแรกเจอกันอินเตอร์เปิดบ้านชนะ 5-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกม เขามองอินเตอร์เป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆสถานการณ์เนี่ยอินเตอร์นำเอซีมิลาน 14 แต้มนะครับนัดนี้เป็นนัดที่ 33 ถ้าอินเตอร์ชนะก็จะ ทำแต้มห่างออกไปเป็น 17 แต้มแล้วโปรแกรมเหลือ 5 นัดครับอินเตอร์จะการันตีการคว้าแชมป์เกาโชเซราอิตาลีทันทีนะครับดูแล้วเนี่ยแม่ไม่น่ารอดครับมิลานพักมาน้อยกว่าด้วยเล่นวันพฤหัสบดีครับอินเตอร์พักมาเต็มถังแถมได้ผู้เล่นแกนหลักกลับมาด้วยนะครับดูแล้วฟอร์มยังไงสู้อินเตอร์ไม่ได้ครับวัดใจอินเตอร์มิลานครับพี่เจมองว่าจะชนะได้ในคืนนี้แล้วคว้าแชมป์เกาโชเซเรอานะครับให้เชียร์อินเตอร์มิลานเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย